สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรรุ่งอรุณสุทธิพงศ์ค่ะ วันนี้เราจะมาออกกำลังกายด้วยโปรแกรมการออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุนะคะ เริ่มด้วยการอบอุ่นร่างกาย มีทั้งหมด ห้า ท่านะคะ ท่าที่หนึ่งเป็นการกำหมัด สาม แบบนะคะ โดยใช้การแบมือยืนตรงลงด้านข้างก่อนนับ ยี่สิบ ไปพร้อมกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ส่วนแบบที่สอง เอามือยื่นไปด้านหน้านะคะ แบมือออก นะคะ กำหมัด ยี่สิบ เหมือนกันนะคะ เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ท่าต่อไป คว่ำมือนะคะ นับ ยี่สิบ เช่นกัน เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ท่าที่สองเป็นท่าจดมวย นะคะ จดเหลี่ยมซ้ายและขวาสลับกัน เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ส่วนท่าต่อไปเป็นท่าหนุมานถวายแหวน สิบห้าครั้ง เริ่มเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ท่าต่อไปเป็นท่าหิรันม้วนแผ่นดิน สิบครั้งนะคะ เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าต่อไปเป็นท่าวิรุณหกกลับ เราจะทำกัน สิบ ครั้ง เริ่มเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อันนี้เป็นการวอร์มนะคะ ขั้นการวอร์ม ต่อไปเราจะเป็นการออกกำลังกาย แต่ตอนนี้เราไปพักกันก่อน สัก สามสิบ วินาที แล้วมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่เราไปพักกันมาแล้วนะคะ ขั้นต่อไปจะเป็นขั้นของการออกกำลังกาย เราจะใช้ทักษะพื้นฐานของ Muaythai ในการออกกำลังกาย ทั้งหมดมี สิบห้า ท่านะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มท่าละ สิบ ครั้ง ท่าที่หนึ่ง เราเรียกว่าท่าหมัดตรง เริ่มกันเลยนะคะ เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าต่อไปเป็นท่าหมัดเหวี่ยง เริ่มกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าต่อไปเป็นท่าหมัดงัด เริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าต่อไปเป็นท่าศอกตัด เริ่มนะคะ หนึ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปเป็นศอกสับค่ะ เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปเป็นท่าตีเข่านะคะ เข่าตรง เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปเป็นเตะตรง เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปเป็นสลับฟันปลา เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ท่าต่อไปเรียกว่าปักษาแหวกรัง เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ท่าต่อไปเรียกว่าชวาซัดหอก เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อไปท่าอีเหนาแทงกริด เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อไปท่ายอเขาพระสุเมน เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปท่าตะเถนค้ำฟัก เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไป มอนยันหลัก เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปเป็นท่าหักคอเอราวัณเริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เราก็หมดเรื่องของขั้นการออกกำลังกายแล้วนะคะ ถ้าใครยังไม่เหนื่อย จะย้อนกลับไปวนทำท่าออกกำลังกายท่าที่หนึ่งกันใหม่ก็ได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาจบกันด้วยการคลูดาวหรือการผ่อนคลายกล้ามเนื้อ ขั้นต่อไปเป็นขั้นคลูดาวหรือผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะคะ เราจะทำแบบช้าๆเพื่อให้กล้ามเนื้อได้มีการผ่อนคลาย เริ่มกันเลยนะคะ ท่าแรกเป็นท่ายืนตรงมืออยู่ด้านข้างนะคะ แบมือและกำยี่สิบครั้ง เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ต่อไปยื่นมือไปด้านหน้า หงายมือ กำ ยี่สิบครั้ง เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ต่อไป คว่ำมือ เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ท่าต่อไปเป็นท่าจดมวย สลับซ้ายขวา ยี่สิบ ครั้ง เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ท่าต่อไปเป็นท่าหนุมานถวายแหวน เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ต่อไปเป็นท่า หิรันม้วนแผ่นดิน เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปเป็นท่าวิรุณหกกลับ เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ขั้นตอนของการคูลดาวน์ของเราก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ นั้นก็ฝากทุกๆท่านด้วยว่าเราควรไปออกกำลังกายด้วย Muaythai กันบ้างนะคะ เพื่อให้ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง โดยเฉพาะผู้สูงอายุ สวัสดีค่ะ